สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงครับ คืนนี้นะครับผมจะมารีวิว Book of Boba Fett ตอนที่ 3 นะครับผม ทาง Disney Plus เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อตอนบ่าย 3 โมง ที่ผ่านมานี่ฮะ แล้วแฟนๆ StarWars เนี่ยคงจะถูกใจแน่นอนนะครับ เพราะมีตัวละคร ที่เคยโผล่ไปในหนัง StarWars New Hope นะครับ ภาค 4 เนี่ยฮะ มีออกมาเหมือนกันนะครับผม หน้าปกนี่ฮะ บุกกี้ จอมโหดนะครับผม คือซันทานนะ แบล็คคือซันทานนะครับผม แล้วก็เดนนี่เทโจเนี่ยมาทำไมนะครับผม มาเชเต้นะ แล้วก็แรนคอร์เนี่ยครับผม ในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดรีวิวตามความชอบของผมนะครับ ผมชอบนะฮะผมตอนนี้เพราะว่า มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับทำให้ถูกใจสาวก StarWars รายละเอียดอะไรมาเสริมเติม แล้วก็มาจาก comic ด้วยแหละ ให้มันเติมเต็มเข้าไปมากขึ้น แล้วก็เป็น live action นะครับผมนะ นี่ฮะ ทีนี้เราไปดูรายละเอียดกันนะฮะ ในหนังนี่ครับ มันจะมีการกล่าวถึงการแบ่งเขตเนี่ยนะครับผม ดาวทาทูอิน นะครับผม แบ่งเป็น3เขต แล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ย ทรานโดชานอ่ะ ได้ไปเขตหนึ่งอะไรเงี้ย ไอ้ทราน โดชานนี่เป็นพวกไหนนะครับผม นี่ฮะ มันคือตัวเขียวๆนี่แหละ ไอ้ขวามือนี่เป็นวุกกี้นะ ไอ้ตัวเขียวๆอ่ะ มันเคยโผล่มาใน Clone Wars ด้วยเว้ย <laughs> แล้วมันไปสู้กัน คือทานโดชานนี่ครับผม มันจะมีชื่อเสียงเป็นนักล่าอะไรเงี้ย นักล่าฆ่าหัว แล้วมันจะมีพิธีกรรมด้วยนะฮะ ใน Clone Wars นะ พิธีกรรมล่าเจไดพันดาวันนะครับผม อาโซก้าเนี่ยไปเป็นเหยื่อ <laughs> ไปปล่อยเกาะนะ ปล่อยเกาะแล้วก็ เปิดเกมล่า แล้วก็จะมีพวกพันดาวันน่ะ ที่ว่าโดนลักพาตัวไปหลายคนเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ไอ้ทันโดชานเนี่ยมันจะมาล่า คือมันคล้ายๆกิ้งก่าอะไรอย่างเงี้ยแหละ หน้าตามันนะครับผม เดี๋ยวดูตัวเต็มๆหน่อย นี่ฮะ กิ้งก่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี ส่วนใหญ่จะเป็นนักล่าอะไรอย่างเงี้ย ล่าฆ่าหัวนะครับผม เขตที่1นะ ของทาทูอิน นะครับผม แต่ผมไม่ spoil นะ มันจะมีการแบ่งเขตอะไรอย่างเงี้ย โดยใครอะไรก็ว่าไปนะฮะผม แล้วก็เขตที่2มันก็มีอันเนี้ย อควาเรียสอะไรเงี้ย แต่คนดูหนังเนี่ยอาจจะไม่คุ้นนะ เฮ้ย มันโผล่ตอนไหนว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมพูดฉากนี้นะต้องจำได้แน่เลย New Hope นะครับผม นี่ฮะ Obi-Wan ในคานติน่านะครับผม ที่มันไป กล่าวหาลุกไง แล้วก็เอา Obi-Wan เนี่ยเข้ามาแทรกเข้ามาแบบ เจอพอดีแล้วก็ฟันไป ก็จะมีไอเนี่ยไอชูเบก้า แล้วก็ฮันโซโลอยู่ในคานติน่าไง แล้วก็ มีลุก แล้วก็โอบิวันเนี่ยจะไปจ้าง มิเลเนียมฟอลคอนให้บินไป ที่อื่นอะไรเงี้ย เนี่ย <laughs> นี่ฮะ อาควาเรียส คือมันจะอยู่กับพวกแรงงานนะ อาควาเรียส เอาต่อนะครับผม แล้วจะมีอีกพวกนะฮะพวกที่3คาทูเนียน ตัวไหนนะนี่มีหลายตัวใช่ไหมฮะ ตัวสุดท้ายเลยครับอยู่หลังสุดเลยแล้วก็โพกผ้าสีแดงนั่นแหละ คาทูเนียนอันเนี้ย จำได้ดีนะครับในภาค Return of Jedi ไงที่มันจะปล่อยลูก ให้หนอนยักษ์ซาเล็กกินอ่ะนี่ฮะมันอยู่ด้านหลังเป็นลูกสมุนในเจ็บบ้ามันจ้างมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย นี่ฮะ คาทูเนียนเนี่ย <laughs> ต้องซูมนะมันโผล่มาไม่ค่อยเห็นนะครับผม นะฮะ โพกผ้า มันมีชื่อด้วยนะครับคาทิดาอะไรไม่รู้อะผมจำชื่อไม่ค่อยได้โตดังสุกเนี่ยชาวคาทูเนียนเป็นหน้าคล้ายๆลิงนะครับผม อยู่บนยานแล้วก็จะปล่อยให้ลูกหนอนซาแลกกินนะครับผม ทีนี้มันมีการพูดถึงอันนี้ด้วยอ่ะ Pyke Syndicate นะองค์กรอาชญากรรมนะครับผม คือไอ้ Pyke Syndicate นะครับผมมันจะนี่ มันจะค้าเครื่องเทศอ่ะ เครื่องเทศ spice นะครับผมเป็นกลุ่มคือเทียบง่ายๆนะครับผมก็คือกลุ่มค้ายานั่นแหละ นะฮะ เนี่ยมันโผล่มาในโซโลนะครับผมโซโล Star Wars Story อ่ะ ด้านซ้ายมือนะฮะ เนี่ยฮะ Pyke Syndicate ใส่หน้ากากหุ่นยนต์อะไรของมันนะ ใส่หน้ากาก แล้วก็ภาคนี้มีบทบาทไม่ใช่ ในตอนนี้นะฮะ BobaFett ตอนที่3มีบทบาทที่สำคัญแล้วน่าจะมีบทบาทอีกหลายตอนเลยนะฮะ ตอนที่เหลืออยู่ เพราะว่าตอนจบเนี่ยมันโผล่มาด้วยนะครับผม เป็นแก๊ง Pyke Syndicate นะฮะ โอเคมีพูดถึงนี้ด้วยอ่ะ คินทันสไตเดอร์นะครับผม มันคืออะไรใช่ไหมผมที่จริงคินทันสไตเดอร์มันเป็นสัตว์ประหลาดนะ ทีนี้แหละแต่ว่าคนจะจำได้อ่ะมันมีเกมนะครับผม ภาค New Hope อ่ะที่ลุคสกายวอล์กเกอร์มันฝึก กับโอบิวันอยู่ฝึกการใช้ lightsaber ใช่ไหมฮะแล้วก็ไอ คือเบก้ากับไอ CTPO อ่ะ นั่งเล่น เกมอยู่ครับ เกมเดจาลิกนะครับผมมีชื่อเลยนะฮะเกมเดจาลิกเป็นโฮโลแกรมไงเห็นไหมฮะเป็นโฮโลแกรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตัวโฮโลแกรมโผล่มามันจะมีสัตว์ประหลาดต่างๆแล้วก็มาสู้กันอะไรอย่างเงี้ยสู้กัน แล้วก็มีพูดถึงคินแทนไซเดอร์คือตัวที่เลขหมายเลข3นะครับผม นั่นนะฮะคินแทนไซเดอร์หมายเลข3นะ ตัวใหญ่ๆเนี่ยฮะ <laughs> จำได้ดีแน่ใครดู StarWars เนี่ยเกมโฮโลแกรมนะครับผม เดจาลิกอะ ตัวนี้แล้วก็สู้กันสัตว์ประหลาดสู้กันมีหลายตัว เนี่ยฮะ ตัวอื่นก็มีชื่อนะครับผมแต่ไม่ต้องเจาะรายละเอียดครับรายละเอียดมันเยอะมาก StarWars อ่ะ <laughs> คือต้องอ่านกันเป็น10 ปีนะกว่าจะรู้เรื่องครบอ่ะแล้วบางทีมันลืมของเก่าจำของใหม่อะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วมีการพูดถึงอะไรอีก นะฮะ แม็กคือซันทานนะครับผมเป็นนักล่าฆ่าหัวฝีมือฉกาจและโหดร้ายนะครับผม ทำงานให้ไอ้จับบ้าเดอะฮัทนะครับผมแล้วภาคนี้มันโผล่ด้วย <laughs> แล้วก็ตลกว่ะ ไปสู้กับแก๊งสกอยวัยรุ่นด้วยอ่ะ <laughs> ชอบอ่ะผมชอบความแปลกใหม่นะครับผม นะตัวนี้มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็แฟนๆคลับนี่ StarWars คงจะรู้จักเป็นอย่างดีภาคนี้สู้กับแก๊งวัยรุ่นด้วยตอนจบเป็นอย่างไรนะครับผมไปดูกันเอาเองนะฮะ ทีนี้นะฮะ ทีเด็ดของหนังนะครับผม ไอตัวแรนคอร์นะครับผมเป็นสัตว์ที่เจ็บบ้าเคยเลี้ยงไว้นะครับตอนภาค Return of Jedi อยู่ในคุกใต้ดินนะครับผมแล้วก็ปล่อยลุกไว้ ก็จะให้แรนคอร์ฆ่าแต่ว่าแรนคอร์ตายนะครับผม แล้วภาคนี้มันพูดถึงอีกแล้วนะ มีการได้แรนคอร์ตัวใหม่นะครับผม ไม่ใช่ตัวเดิมตัวเดิมตายไปแล้วตัวใหม่ แล้วก็ มันจะมี Rancor Keeper ไงถ้าเกิดภาคเก่าอ่ะเห็นไหมฮะที่แรนคอร์ตายเสร็จอ่ะ คนเลี้ยงอ่ะมันร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วแดนนี่เทโจนี่ครับ มันโผล่มา อันนี้ผมพูดเลยก็ได้ดีกว่า เป็น Rancor Keeper นะครับผมแต่ บทบาทจะมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องติดตามกันเอาเองนะครับลองมาดูนะฮะผม แดนนี่เทโจนะฮะเป็น Rancor Keeper นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเป็นคนเลี้ยงแรนคอร์ นะ มันมีการพูดถึงไอ้ดาวดาโทเมียด้วยนะครับผม คือดาวดาโทเมียเนี่ยครับผมมัน เป็นดาวของไอ้ดาร์ธมอลด้วย นะฮะคือจะมีผู้ชายกับผู้หญิงนะครับผมดาโทเมีย ผู้ชายก็เป็นเผ่าพันธุ์ของดาร์ธมอลนะจะมีเขา นะฮะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ย อาซาร์เวนเทรสนะครับผมใน Clone Wars ตัวหัวโล้นซ้ายมือสุดนะฮะเป็นผู้หญิง นะครับผม เวนเทรส คือ ไอ้เผ่าเนี่ยบนดาวดาโทเมียนะผู้หญิงจะเก่งกว่าผู้ชายนะครับผมผู้ชายเนี่ยแบบ ไม่ทำงานแบบเป็นชาวบ้านทำไร่ธรรมดาแต่ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นผู้นำเป็นนักปกครอง แล้วก็ผู้นำลัทธิแล้วก็มีจิตวิญญาณด้วยนะครับคล้ายๆแม่มดนะมีพลังแม่มด ผมว่าเก่งเลยว่ะ คือมีพลังในการควบคุมต่างๆแล้วมันมีพลังอะไรอีกเยอะใครดู Clone Wars รู้เดี๋ยวผมเล่ามากไปอะไรเงี้ย แล้วมีปลุกเสก ให้ผู้ชายเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้แบบดาร์กมอลนะครับมีเขายาวขึ้นอะไรเงี้ยแข็งแกร่งตัวใหญ่ขึ้นได้นะครับผม ผู้หญิงจะเก่งกว่านะเป็นปกครอง ดาโทเมียโอเคนะผมเนี่ยหนังตอนนี้ก็จะพูด รายละเอียดเยอะและเจาะลึกกว่าตอนที่2อีกนะฮะ ใครที่ดู ตอนนี้นะครับผมแล้วก็ ไม่เข้าใจเนี่ยถ้าเกิดดูวิดีโอของผมจบเนี่ยอาจจะช่วยเสริมเติมเต็มทำให้ ดูหนังได้แบบมีอรรถรสมากขึ้นนะครับผมแล้วสัปดาห์หน้าวันพุธเนี่ยฮะผมจะมารีวิวแบบนี้กันอีกนะครับทุกวันพุธ แน่นอนนะครับสำหรับ StarWars Book of Boba Fett นะครับผม นะฮะใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็ติดตาม Subscribe ช่องนี้กันได้นะครับผมและแสดงความคิดเห็น กันมาได้นะครับและอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโออื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ